สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงก็ยังนำเรื่องราวดีๆมาฝากกับพี่ๆเพื่อนเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับ ชี้ชะตาชีวิตจากลายมือดูได้ด้วยตัวเองนะครับกับการเกิดของเส้น หัวใจนะครับวันนี้เป็นเส้นหัวใจนะครับว่าแต่ละคนนั้นจะ การเกิดของเส้นหัวใจนั้นจะอยู่ในแบบไหนนะครับแล้วก็จะเป็นยังไงและความทำนายนะครับของแต่ละเส้นครับของการเกิดเส้นหัวใจจะเป็นยังไงก็ลองมาติดตามแล้วก็มาฟังกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเส้นหัวใจนะครับ สำหรับเส้นหัวใจนี้นะครับสำคัญมากอีกเส้นหนึ่ง ซึ่ง ชื่อของเส้นก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าต้องเกี่ยวข้องกับหัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักที่สมหวังความรักที่ผิดหวังช่วงเวลาที่จะมีคนรู้ใจเข้ามาในชีวิตนะครับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดภาวะทางจิตหรือแม้กระทั่งโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดหรือเส้นนี้ก็สามารถดูได้นะครับมีหลาย สถาบันที่ทำการ วิจัยโดยการดูลายมือตรงเส้นหัวใจเมื่อทำนายว่าคนคนนี้จะต้องเป็นโรค ที่เกี่ยวกับหัวใจอะไรสักอย่างแน่เมื่อเส้นที่มีผลกระทบมาตัดเส้นหัวใจนะครับหรือตรงเส้นหัวใจขาดไม่ต่อเนื่องกันปรากฏว่าคนคนนี้เป็นโรคหัวใจจริงๆจึงเพิ่มความแม่นยำให้กับการแพทย์พยากรณ์อีกทางหนึ่งนะครับเส้นหัวใจจะเกิดขึ้นที่ข้อมือเนินพุธ พาดผ่านไปยังเนินอาทิตย์นะครับเนินเสาร์และไปสุดอยู่ที่เนินพฤหัสนะครับหากเป็นเช่นนี้ถือว่าเป็นเส้นที่มี คุณภาพแต่ว่าเส้นหัวใจต้องมีเส้นอื่นมาทับเป็นรูปต่างๆหากเส้นหัวใจสั้นหรือมีเครื่องหมายต่างๆมาทับหรือพาดผ่านย่อมส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นไปตามคำพยากรณ์ซึ่งจะกล่าวในขั้นต่อไปนะครับก็ลองมาฟังกันดูนะครับว่าแต่ละเส้นหัวใจนั้นจะเป็นยังไงนะครับของการเกิดของเส้นหัวใจนะครับมีลักษณะมาให้ดูนะครับดูไปด้วยกันดูไปพร้อมกันศึกษาไปด้วยกันนะครับ มาดูเส้นหัวใจในลำดับที่1นะครับสำหรับเส้นหัวใจที่สั้นนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับดูไปพร้อมกันนะครับ คำทำนายดวงชะตาใครที่มีเส้นหัวใจสั้นนะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่มีจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับคิดมากมักเอาเรื่องต่างๆมาคิดให้ปวดหัวใจอ่อนแต่ค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ยอมเสียเปรียบใครเห็นแก่ได้งกหากเส้นหัวใจสั้นทั้งสองข้างแนะนำให้ไปตรวจร่างกายโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจควรปรึกษาหมอและใกล้ชิดหมอเป็นพิเศษนะครับสำหรับใครที่มีเส้นหัวใจสั้นก็ลองตรวจสอบดูนะครับแบมือออกแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับคำทำนายก็อย่างที่บอกนะครับ มาดูเส้นหัวใจนะครับ ในอันดับที่2นะครับก็คือเส้นหัวใจยาวไปสุดที่เนินพฤหัส โดยไม่มีเส้นอื่นตัดผ่านนะครับลองมาฟังคำทำนายกันดูนะครับแบมือออกแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับคำทำนายมีไว้ว่านะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่มีจิตใจใฝ่ร่ำใฝ่เรียนนะครับรักความก้าวหน้าหมั่นหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอนะครับมีคุณธรรมประจำใจชอบทำบุญนะครับใครที่มีเส้นหัวใจยาวไปสุดที่เนินพฤหัสโดยไม่มีเส้นอื่นตัดผ่านอย่างที่เห็นในภาพนะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่มีจิตใจใฝ่ร่ำใฝ่เรียนนะครับรักความก้าวหน้าหมั่นหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอนะครับมีคุณธรรมประจำใจนะครับชอบทำบุญนั่นเองนะครับ เส้นหัวใจในลำดับที่3นะครับเป็นเส้นหัวใจที่ปลายหักลงช่วงระหว่างเนินอาทิตย์กับเนินเสาร์อย่างที่เห็นในภาพนะครับเจ้าชะตานะครับทำนายว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ถือตัวมักไม่พูดคุยกับใครง่ายๆนะครับหากจะเข้ามาตีสนิทโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก็จะพูดจาไม่ค่อยดีใส่ตรงๆนะครับไม่อ้อมค้อมไม่มีเหตุผลและชอบดูถูกคนอื่นนะครับ สำหรับใครที่มีเส้นหัวใจปลายหักลงระหว่างเนิน อาทิตย์กับเนินเสาร์อย่างที่เห็นในภาพนะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่ ถือตัวมักไม่พูดคุยกับใครง่ายๆนะครับหากจะเข้ามาตีสนิทโดยไม่มีรู้จักกันมาก่อนนะครับก็คือไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับก็จะพูดจาไม่ค่อยดีใส่ตรงๆนะครับไม่อ้อมค้อมนะครับไม่มีเหตุผลนะครับ ชอบดูถูกคนอื่นนะครับนั่นก็คือคำทำนายดวงชะตานะครับควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ มาต่อกัน ในเส้นหัวใจในลำดับที่4นะครับเป็นเส้นหัวใจที่มีปลายพุ่งไปถึงเนินพฤหัสแต่มีเส้นอื่นมาตัดผ่านอย่างที่เห็นในภาพนะครับดูไปพร้อมกันนะครับ คำทำนายนะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่คิดอะไรเกินตัวนะครับหวังสูงในทุกๆเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคู่ครองการศึกษาจะต้องเป็นคนที่หนึ่งและได้ที่สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับและได้สิ่งที่ดีเท่านั้นนะครับจนบางครั้งนะครับทำให้ตัวเองมีความทุกข์เพราะความคิดแบบนี้ใครที่มีเส้นลายมือแบบนี้ให้ผ่อนความต้องการของความคิดลงบ้างนะครับชีวิตก็จะเป็นสุขนะครับนั่นก็คือเส้นหัวใจนะครับที่ปลายพุ่งไปยังเนินพฤหัสแต่มีเส้นอื่นมาตัดผ่านอย่างที่เห็นในภาพนะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่คิดอะไรเกินตัวนะครับหวังสูงในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานคู่ครองการศึกษาจะต้องเป็นที่หนึ่งนะครับและได้สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับจนบางครั้งทำให้ตัวเองมีความทุกข์เพราะความคิดแบบนี้นะครับใครที่มีเส้นลายมือแบบนี้ให้ผ่อนความต้องการของความคิดลงมาบ้างนะครับชีวิตถึงจะได้มีสุขขึ้นนะครับ มาต่อกันนะครับในเส้นหัวใจในลำดับที่5นะครับก็คือเส้นหัวใจที่โค้งยาวลงมาแตะเส้นสมองช่วงใดก็ได้นะครับแบมือออกและดูไปพร้อมๆกันนะครับคำทำนายดวงชะตานะครับเจ้าชะตาเป็นคนอารมณ์รุนแรงนะครับหากไม่พอใจใครก็สามารถทำร้ายฝ่ายตรงข้ามได้ทันทีนะครับจึงเป็นข้อเสียเพราะจะเป็นภัยต่อตนเองภายหลังนะครับโมโหร้ายไม่มีความสงสารฉลาดแกมโกงนะครับการที่เป็นคนวู่วามทำอะไรโดยขาดสติยั้งคิดมักจะทำการ ตัดสินใจพลาดบ่อยๆนะครับดังนั้นเจ้าชะตาต้องหมั่นฝึกสมาธิให้จิตนิ่งนะครับเอาความเมตตาปราณีมาช่วยเพื่อให้อารมณ์เย็นลงปัญหาที่จะตามมาก็จะน้อยลงหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ เส้น หัวใจในลำดับที่6นะครับนั่นก็คือเส้นหัวใจที่แตกทั้งขึ้นทั้งลงสับสนนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับดูไปพร้อมกันนะครับ สำหรับคำทำนายดวงชะตานะครับใครที่มีเส้นหัวใจที่แตกทั้งขึ้นทั้งลงแบบนี้นะครับเจ้าชะตาเป็นคนที่คิดหนักในเรื่องของความรักหวาดระแวงกลัวความรักจะไม่สมหวัง จนเป็นเหตุให้ต้องมีความทุกข์ใจเป็นทุนเดิมนะครับดังนั้นหากใครที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ต้องฝึกตนเองให้เป็นคนหนักแน่นอย่าเพิ่งคิดอะไรไปก่อนที่เรื่องยังมาไม่ถึงนะครับเพราะจะทำให้เราเป็นทุกข์เปล่าๆนะครับทั้งๆที่บางเรื่องอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้นะครับ ทั้งหมดนั้นก็นำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกับช่องโอมเพียงนะครับก็จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม